สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมพระสองพระ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับเนาะได้ฤกษ์ได้ยามทำงานวันแรกนะเพื่อนๆพี่ๆนะเนาะ ก็เมื่อวาน กลับมาจากตากเมื่อวันซืนนะครับเมื่อวานพักผ่อนนะครับเด็กเปิดเรียนนะครับก็เมื่อวานนะครับเด็กเปิดเรียนนะครับหยุดเรียนวันหนึ่งแล้วก็เมื่อวาน เปิดเรียนนะครับผมนะแต่ผมก็เพิ่งจะเริ่มนัดลูกค้าก็วันนี้นะครับผมนะ ก็เลยได้ฤกษ์ได้ยามนะครับทำงานวันแรกของปีใหม่นะครับปี 2567 นี้นะครับผมนะ ก็ก่อนจะออกไปทำงานทำการกันนะครับนะก็มาชมพระกันก่อนนะครับผมนะ วันนี้เป็นนะครับจะพามาชมมาส่องนะครับ เป็นมีดหมอปากกานะครับเนาะหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับ ด้ามงานะครับเนาะด้ามงาฝักงานะคุณนี่นะ นะครับ นี่นะครับก็ได้มาจากพี่ สายสะสมทางจังหวัดตากนั่นแหละนะคุณนี่นะ ด้ามงาฝักงานะครับผมนะ ก็จะพามาชมมาส่องกันนะครับผม นี่นะครับอึ๊บ ก็นะครับเนาะ ดูมีดนะพื้นที่นะครับก็ดูอย่างอื่นดูก็ดูแบบภายนอกกันนะครับเนาะก็เป็นงานะครับดูงาให้แท้นะพี่นะครับ ดูงาให้มีอายุนะครับผมนะครับเพราะหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับเนาะท่าน มรณภาพนะครับปี2513นะครับท่านเป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับเนาะ นี่นะครับดูงาให้มีอายุนะครับเนาะแหนเงินนะครับมีอายุนะครับเนาะเห็นไหมครับ ก็คือนะครับมีดหมอก็คือเครื่องรางนะครับเนาะก็ดูให้ถึงยุคท่านนะครับ2513นะครับเนาะ เรื่องความน่าใช้อะไรยังไงนะครับเนาะผมบอกตลอดนะครับเนาะมีดหมอสำนักวัดเขาแก้วนะครับผมนะ น่าใช้นะครับผมนะน่าใช้มากๆเลยนะครับเพราะ หลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับเนาะท่านนะครับ ท่านไปเรียนวิชาจาก เจ้าวาดองค์เก่านะครับที่วัดเขาแก้วนะครับน่าจะหลวงพ่อขำนะพี่นะหลวงพ่อขำวัดเขาแก้วนะครับเนาะ นะครับท่านไปเรียนที่ หลวงพ่อคำวัดเขาแก้วนะครับเนาะแล้วตอนนั้นนะครับสำนักวัดเขาแก้วนะครับเหมือนเส้าหลินบูตึกนะพี่นะครับสำนักวัดเขาแก้วเหมือนเจ้าวาดองค์เก่าเขายังไม่มีสิทธิ์ที่ เขาจะเห็นแววว่าจะมารับ สืบทอดวิชาเขาได้นะครับเนาะเขาก็เลยมีสัญญาใจกับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับว่านะครับต่อไปในภายภาคหน้านะครับถ้ามีสิทธิ์ จาก สำนักวัดเขาแก้วนะครับถ้ามีพระสงฆ์นะครับจากสำนักวัดเขาแก้วนะครับเนาะไปขอเรียนวิชามีดหมอเนี่ยจากหลวงพ่อเดิมนะครับเนาะ นะครับก็ให้หลวงพ่อเดิมนะสอนแบบหมดไส้หมดพุงนะครับไม่ต้องมีแบบปิดบังนะเพื่อนพี่นะ คือสอนให้เต็มที่ประมาณนั้นนะครับคือบอกเต็มที่เลยนะครับเหมือนให้วิชาเนี่ยกลับมาอยู่ที่วัดเขาแก้วเหมือนเดิมนะครับผมนะอันนี้คือ ผมจะบอกตลอดนะครับว่ามีดหลวงคือมีดหมอของหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับ ใช้ได้คือ ใช้ได้สนิทใจนะครับเราประมาณนี้ละกันนะครับเนาะนะครับจะพูดว่าเท่าหลวงพ่อเดิมก็เกินไปนะครับเพราะหลวงพ่อเดิมท่านก็เป็นระดับ ปรมาจารย์นะครับเนาะเอาเป็นว่าใช้ได้สนิทใจอีกสำนักหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะนะครับ เพราะ วิชามีดหมอนะครับเป็นวิชาดั้งเดิมของสำนักวัดเขาแก้วนะครับผม นี่นะครับก็มา ก็ดูเบื้องต้นก่อนนะวันนี้นะก่อนจะมาลงแก้วนะครับเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ลงกล้องนะครับลงแก้ว นะครับดูนะครับนะ ดูนะครับน้องงานะนี่นะ ครับดูงาดูแหนนะครับความเรียบร้อยของแหนนะครับเนาะนี่ นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ นะครับ นี่นะครับแล้วก็นะครับใบมีดนะพวกนี้นะ ปี2513นะครับใบมีดนะครับก็ดูให้เป็นการตอกนะพวกนี้นะเพราะนะครับหลวงพ่อเดิมท่านก็ตอกนะพวกนี้นะเห็นไหมครับ นะครับก็ศิษย์กับอาจารย์นะพวกนี้ดูเห็นไหมครับการตอกนะครับเห็นไหมครับ จะตอกทีละเล่มนะพี่จะตอกทีละเล่มนะครับเหมือนงานทำมือนะครับผมนะเห็นไหมครับ ดูให้เป็นการตอกนะพี่นะเห็นไหมครับ นะก็ลายหลวงพ่อเดิมนั่นแหละนะพี่นะเห็นไหมครับ ศิษย์อาจารย์นะพี่นะลายก็ลายเดียวกันนั่นแหละเห็นไหมครับ นี่นะผม นี่ นะครับผม อึ๊บมานะครับดูเบื้องต้นแล้วก็มาลงกล้องนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยว เหมือนกล้องโมโมนะตัวนี้นะ นี่นะครับผมแล้วก็ดูนะครับ ดูแหนก่อนนะคุณนี่นะ นะครับดูงานะครับผมนะ ความเก่าของแหนเห็นไหมครับนะดูงานะครับความเก่าของงานะครับก็ถึงอายุท่านนั่นแหละนะครับ2513นะครับผมนะเห็นไหมครับ นี่นะครับงาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ นี่ครับก็นะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมด้ามงาฝักงานะครับนี่ นะครับผม นี่นะครับก็ภายนอกก็ประมาณนี้นะครับผมนะ อันนี้ข้างหนึ่งนะครับเนาะอันนี้อีกข้างหนึ่งนะครับเนาะ ข้างหนึ่งนะครับแล้วก็นี่นะครับอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็มีธรรมชาติการใช้นะครับเนาะเห็นไหมครับโยโยเยเยนะครับแล้วก็อันนี้คอนนิดนึงนะครับแต่ก็ ต้องดันเข้าไปนะพี่นะ ก็ยังอยู่ได้นะเห็นไหมครับ ธรรมชาติการใช้นะครับเนาะก็ยังว่านะพี่นะ ของเขาใช้นะครับผม ก็ยังแน่นอยู่นะยังแน่นอยู่นะครับผมยังแน่นอยู่นะครับ นี่นะครับผมเนี่ยดูนะครับดูงานะครับดูแหนนะเนี่ยความเรียบร้อยของแหนนะครับเนาะ เห็นไหมครับ นี่นะครับผม การประณีตนะครับความเอาใจใส่นะครับผมนะนี่นะครับ ก็ยังว่านะครับทำงานพวกนี้เป็นช่างฝีมือนะเพื่อนพี่นะเป็นช่างฝีมือนะครับ เขาขายฝีมือนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับนะ แล้วก็มาดูใบมีดนะครับแล้วก็ดูนะครับหลักเบื้องต้นก็วิธีการสร้างเขานะครับเนาะ ก็เขาก็ตอกนะครับมันจะมีตัวตอกแบบที่โชว์ในวัดหนองโพนะพี่นะ ก็ดูให้เป็นตอกนะครับเนาะตอกใบมีดนะครับ มันจะมีตัวตอกเห็นไหมครับนะรอยตอกนะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ ตอกนะครับก็ลายหลวงพ่อเดิมนะครับเนาะลายอย่างนี้ก็ลายหลวงพ่อเดิมนั่นแหละนะครับตอก ก็ยังว่านะครับศิษย์มีครูนะครับเพื่อนพี่นะครับ นะก็ลายเดียวกับท่านนะครับ ข้างล่างเนี่ยก็ตอกยันเพิ่มขึ้นไปหน่อยนะครับผมนะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับดูให้เป็นตอกนะครับเพราะ ที่ทั่วไปนะครับมันจะเหมือนแบบ ยังไงนะที่ผมเคยเห็นเหมือนจะหล่อในบล็อกนะพวกนี้นะมันเป็นแบบเป็นมีดแล้วก็เป็นรอยในบล็อกนะครับไม่ใช่รอยตอกนะครับนะที่งาน สนามทั่วๆไปนะครับเนาะที่งานสนามทั่วๆไปนะครับจะเป็นเนี่ย เป็นหล่อในบล็อกนะไม่ใช่หล่อตอกนะไม่ใช่หล่อตอกไม่ใช่งานตอกนะครับจะเป็น รอยในบล็อกนะครับก็ดูให้เป็นแบบตอกนะครับเป็นพี่นะเพราะหลวงพ่อเดิมท่านสร้างแบบตอกนะครับ ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือช่างในพิพิธภัณฑ์ท่านนั่นแหละนะพี่นะครับ หล่อตอกนะครับดูให้เป็นตอกนะครับเนาะแล้วก็นะครับ ดูให้เป็นงาแท้นะพี่ดูให้เป็นงาแท้นะครับผม คือหลักเบื้องต้นในการดูนะครับดูให้เป็นงาแท้นะครับแล้วก็ดูแหนนะพี่นะ ดูแหนให้เรียบร้อยก็อย่างที่บอกไปนะครับเนาะช่างเขาขายฝีมือนะครับเนาะเป็นเชิงช่างเชิงศิลป์นะพี่ นะครับไอแหนใหญ่ๆอะไรอย่างนั้นนะครับน่ากลัวนะครับแหนไม่เรียบร้อยนะครับผมนะแล้วก็ดูความเก่าของแหนนะพี่นะ เห็นไหมครับเพราะเนื้อเงินนะมันมีธรรมชาติของเขาที่ผมบอกตลอดนะครับเนื้อเงินปีหนึ่งกว่ามันก็ประมาณนี้นะ มันจะค้ำๆดำๆนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะในการดูเบื้องต้นของ มีดหมอนะครับเนาะ นะครับเพราะหลวงพ่อเดิมท่านศิษย์ท่านเยอะนะครับเนาะศิษย์ท่านเยอะที่สร้างมีดหมอนะครับเนาะก็พอสมควรเลยนะครับผมนะ ครับก็เพื่อนพี่นะครับก็ พอดีดูข่าวนะเพื่อนพี่นะครับเรื่องลุงพอแล้วกันนะครับเนาะเรื่องลุงพอที่ตัดสินนะครับเนาะที่ผมก็ดูข่าวนะเพื่อนพี่ นะครับก็ดูข่าวมานานแล้วแหละก็ตามข่าวอีกข่าวหนึ่งนั่นแหละก็อยากรู้เหมือนกันคือไม่ได้ว่าตามต้องไปว่าคนนั้นคนนี้นะครับก็แค่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะพี่ครับแต่ นะครับ แต่ตอนที่หมอปลานะครับเนาะเขาเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับจริงๆอ่ะผมก็เอนไปทางหมอปลานะครับที่ว่าเขาดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับที่แรกก็ว่า คงไม่ได้ทำมั้งคงเขาดีมั้งอะไรอย่างนี้นะครับแต่มันมีคำหนึ่งที่ทำให้ผมแบบ มันแย้งในใจว่ามันไม่น่าใช่นะครับไอ้ที่เขาพูดว่านะครับเนาะ นะครับความจริงอ่ะนะครับ ความจริง ไม่ต้องพูดเหมือนกันก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับเนาะไอ้คำนี้แหละนะครับเนาะ คือมันย้อนแย้งที่ว่าเฮ้ยผมเชื่อนะครับความจริงคือผมเชื่อว่าเฮ้ย คนดีนะครับเนาะการดำเนินชีวิตอะนะครับเนาะมันก็ต้องใช่ไหมครับ มันก็ต้องยึดถือศีลห้าในการดำรงชีวิตนะครับเนาะแล้วก็สัจจะนะครับมันก็อยู่ในข้อศีลห้านะครับถ้าคนไม่มีสัจจะแล้วบอกว่าจะเป็นคนดีอ่ะมันผมมองว่ามันย้อนแย้งตรงนี้แหละนะครับผมก็เลยมันเลยห่างๆออกมาแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาผิดหรือถูกนะครับนะแต่มันย้อนแย้งตรงนี้เท่านั้นเองนะคือตั้งแต่ตอนนั้นและตั้งแต่ตอนที่หมอปลายังดีกับเขาอยู่นะครับนะ ผมก็นะมันก็คือมันย้อนแย้งในใจนี่แหละวันนี้นะ เพราะนะครับ ความจริงอะนะครับความจริงมันพูดร้อยครั้งพันครั้งมันก็เหมือนกัน นะครับเนาะคิดง่ายๆแค่นี้แหละครับไม่ต้องไปนั่งเถียงอะไรกันนะครับมันก็เป็นคำพูดจากปากเขานั่นแหละนะครับที่ว่าความจริง พูดกี่ครั้งไม่ต้องเหมือนกันก็ได้มันมีแหละครับเนาะความจริงนะครับ พูดร้อยครั้งพันครั้งมันก็เหมือนกันนะบางทีนะเอาเมื่อวานนะครับสมมุติผมกินน้ำพริกนะครับ เมื่อวานผมกินน้ำพริกผักแล้วกันนะครับผมกินน้ำพริกผักนะครับ นะครับเมื่อวานกลางวันอย่างเงี้ยผมกินน้ำพริกผักนะครับเนาะก็ถ้าใครถามผมนะครับผมก็ต้องพูดในกินน้ำพริกผักก็มันก็คือกินน้ำพริกผักนะครับ แต่ถ้าคนโกหกนะครับมันก็จะดูคนอ่ะ สมมุติอ่ะคนถามนะครับอยากอวดละกันนะครับว่าเอ้ยกูหรูดูแพงนะครับเมื่อวานกินแฮมเบอร์เกอร์กินพิซซ่านะก็โกหกไปอีกอย่างนึงครับหรือไม่ก็อีกคนมาถามอยากให้เขาสงสารนะครับเนาะอยากให้เขาสงสารเขาโอนเงินให้ก็เมื่อวานกินน้ำพริกกับน้ำปลาเอ้ยเมื่อวานกินข้าวกับน้ำปลาไม่มีอะไรกินเลยนะครับอยากให้เขาสงสารนี่ครับอยากให้เขาโอนเงินให้นะ นะครับเนาะความจริงมันก็คือใช่ไหมครับมันก็คือสิ่งที่ พูดกี่ครั้งมันก็เหมือนกันนะบางทีนะแล้วมันก็ มีแบบผมก็ไม่เข้าใจนะครับติ่งเขาบางทีก็แบบ ก็ใครจะไปจำได้นะครับเขาพูดประมาณว่าเมื่อวานเนี่ยเรื่องเมื่อวานเนี่ยเขาก็จำไม่ได้เหมือนกัน คือดูติ่ง FC ที่เขาคุยกันเลย บอกใครจะไปจำได้นะเมื่อวานกินอะไรยังจำไม่ได้เลยก็ดูเขาคุยกันนะพี่นะ ผมอยากจะบอก <laughs> ถ้าคุณจำไม่ได้ขนาดนั้นคุณไปหาหมอเหอะผมว่าสมองคุณมีปัญหาแล้วล่ะ เอ้ยมันจะอวยมันก็จะอวยเวอร์วังเกินไปบางทีนะครับเพื่อนๆพี่ก็เห็นแล้วก็ตลกดีนะครับเนาะ มืดฟ้ามัวดินแบบเอ้ยมันก็ยึดถึงหลักความจริงนะครับเพื่อนๆพี่นะถ้าจะจำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นโอ้หาหมอครับนะครับนะ ก็โอเคนะเพื่อนๆพี่นะครับอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่า มันก็เป็นกระแสเป็นที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ฟังไปนะครับก็ไม่ขอความคิดเห็นอะไรนะครับเพื่อนๆพี่นะแค่เล่าสู่กันฟัง นะครับผมนะก็โอเคนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ ที่แวะรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมาตลอดนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่ที่เข้ามาใหม่นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับกด Subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ